หรือจะวางไว้ขนอนเลยก็ได้นะครับ จะสังเกตผู้เล่นนั้นจะอ่าพอตั้งตรงนี้แล้ว
สิบเจ็ด
คงคงจะแทงดำนะครับเอาขาวไปมุดตรงกลางกลุ่มนะครับ พอตั้งตำแหน่งนี้แล้วก็คงคงชนแล้วนะครับ โอกาสได้สูงครับ เนี่ยครับ เปิดแล้วตรงนี้นะฮะ
ยี่สิบสี่
ตัวอย่างกักกักครับ ลูกตรงกลางได้ครับ คอนนอนแล้วต้องดูที่ได้ชมพูหลุมกลางกับดำไหมแต่เหลี่ยมค่อนข้างบาง ส่วนหลุมกลางโดดคงไม่ไม่เล่นนะเพราะหย่งมือเยอะนะครับ เนี่ยหลุมนี้ค่อนข้างบางครับ
ซันนี่นี่เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ตอนอายุ สิบสี่ นี่ได้แชมป์ดิวิชั่นสองแล้วนะครับ
ครับ
ในปีพันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้แชมป์ดิวิชั่นสองตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี
อืมทำได้ดีครับ มีให้เลือกครับชมพูหลุมกลางกับดำ
ยี่สิบห้า
แต้มนั้นขึ้นหน้าแล้วนะครับ
สามสิบสอง
มุมตรงนี้เหมือนเหลี่ยมเบียดเบียดเลยนะครับ
เบียดแดงนิดนึงครับ
โอ้ยสบาย <laughs> พอแทงแล้วโอ้ยรอดสบาย
สามสิบสาม
อย่าให้ตรงเลยแต่ตรงก็มีปัญหาครับลูกนี้เพราะว่าตำแหน่งหลุมกลางก็รับ ก็เรียกว่าแดงนั้นเปิดหมดแล้วนะครับ อยู่ที่เรียกว่า จะกินลูกไหนก่อนแค่นั้นเอง ครับจดคิวก็ถอยหลังแล้วครับ อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อต้นว่ากฤษณะนั้นทำไว้ให้หมดแล้ว
ทำไว้ให้หมดแล้ว
สี่สิบ
โอ้ย
สี่สิบเอ็ด
คลิกหรือเปล่า
ครับน่าจะครับคือคือด้วยว่าอ่า
คลิกครับ
Akani นะฮะไทยดาวก็คือว่า ต้องการให้ขาววิ่งน้อยที่บอกอย่าให้มันตรงนะครับก็จดต่ำหน่อยแทงแรกไปแต่เผอิญขาวนั้นคงคลิกครับ เพราะสังเกตว่าหลังจากขาวกระทบแดงแล้วนั้นขาวเนี่ยแทบไม่วิ่งเลยนะครับ บางครั้ง เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นทุกคนไม่มีใครชอบนะครับ บางทีเศษช็อกเนี่ยไปติดอยู่ใต้ขาวมองไม่เห็นนะฮะถ้าอยู่ด้านบนเราสามารถให้ผู้ตัดสินเช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับ บางไปแล้วครับส่งคิวมา
มองดูเห็นเลยครับเหลี่ยมออกไปบาง
โอ้ยเสียดายครับ
อาคณิต
แม่โชคไม่ไม่ค่อยดีครับตรงนี้นะฮะ
สี่สิบเอ็ด
ถ้าไม่คลิกในไม้เมื่อสักครู่นี้ต้องต้องชนะแล้วครับ นี่ขึ้นนำอยู่ สิบเก้าแต้มใช่ไหมครับ
สิบเก้าเท่านั้นเองครับ
ไม่รู้จะพอหรือเปล่าไม้นี้ เพราะกฤษณัทเล่นหลุมกลางได้
แดงเปิดลงมาสามลูก
ต้องดูดีๆครับแทงสกรูนะครับ แทงบางอย่างเดียวไม่พ้นดำสกรูแล้วอย่าให้ไปกระทบแดงแล้วไปกระทบดำนะฮะ <laughs> คงอาจจะไม่ได้ดำไม้นี้ นี่ฮะต้องดูว่ากระทบอยู่ยังไงครับ
อืม โอ้ยมากระจายเลย
หนึ่ง
โอ้อย่างนี้
ยังมีเกาะชมพูอยู่ลูกครับ
แทงดำนั้นบังคับขาวยากครับคุณพิทัศน์ ยงมือด้วยไอ้ขั้นชมพูก็หลุมกลางก็ค่อนข้างบาง
ใช่ ชม ชมพูหลุมกลางก็ได้เล่นได้
ครับชมพูหลุมกลางเนี่ยบังคับขาวง่ายกว่าแต่ยากกว่าหน่อย แต่แทงนอกก็ต้องแทงชมพูครับ
ต้องเล่นแล้วล่ะครับ
พักแดงขวามือ
ต้องเล่นแล้วครับ
แทงดำไม่รู้จะกินลูกไหน ลูกอย่างนี้นักกีฬาวัยนี้ถือว่าจ่อ
ก็ <coughs> ตอนแข่งหกแดงชิงแชมป์โลกนะครับ
นะครับ
โอ้โหแทง ทั้งมาร์คเดวิสทั้งจอห์นฮิกกินส์กระจุยหมด
ครับเขาถามว่ายังเป็นสมัครเล่นอยู่เหรอ
ใช่
ทางนี้ควรจะอยู่อังกฤษแล้ว
แต่ ไปเสร็จไปเสร็จสตีเฟนแม็กไกวร์รอบรอง
ครับ
อ่าโดนครับโดนแดงไม่ได้
เจ็ด
ไปเจอของหนัก แบ็คไวนะครับ อย่างว่าเกมหกแดงจะมีเสน่ห์นะซึ่งเป็นประเทศเราเป็นประเทศแรกที่
โอ้โห
ที่ริเริ่มการการเล่นฮะกติกา เพราะว่าการแข่งขันแต่ละครั้งนั้นสามารถพลิกล็อกกันได้ตลอดเวลานะครับ
แล้วมันเร็วด้วย
เร็วด้วย
เร็วด้วยนะครับ สามสี่ นาทีเฟรมนี้จบละ
ครับ คาดเดาการแข่งขันยากฮะมันจะสนุกนะครับ ครับเจตนาครับเพื่อขนอนเอาแดงที่ทับจุดชมพูฮะออกแล้วก็กินดำเอาดำไปนั่งที่จุดชมพู
แปด
ลูกนี้ต้องน้ำหนักต้องดีนะครับ ปากหลุมเนี่ย อ่านี่ก็เรียกเล่นทางกว้างครับ
อืมหลุดมาก็มีเล่นครับ
ครับ ถือว่าคิดถูกครับลูกนี้ในการเข้าเบรกครับเล่นทางกว้างไว้ก่อน
สิบ ห้า
เกือบทันแล้วนะครับไล่มาเหลือสี่แต้มเท่านั้นเองโอ้ดูลูกยืนอย่างนี้แล้วนี่ต้องจบนะครับเฟรมนี้
มีให้เลือกมากไป <laughs> ลูกนี้เล่นได้หมดครับสามลูกครับ หน้าดำครับ ดำซ้ายแอแดงซ้ายแล้วก็แดงขวา จะตั้งน้ำเงินก็ได้ครับลูกนี้ ออกคิวได้เต็มหน่อย ครับ
อืมหลุดไปพอดีเลยครับ
สิบหก
คำนวณแต้มแล้วกฤษณัทต้อง ต้องแทงถึงเขียวนะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นตัวแทนของหมูปักน้ำนะครับในเอเชียนะครับกฤษณัทเพราะว่าหมูปักน้ำเนี่ยตอนก่อนที่จะไป turn pro เนี่ย
ยี่สิบเอ็ด
หลายๆประเทศในเอเชียเนี่ยติดต่อขอหมูปักน้ำไปไปแข่งขันที่ประเทศเขา
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนั้นหมูหมูปักน้ำเนี่ยนพพลแสงคำมาแรงมาก
ครับ
หมดจากหมูปักน้ำไปพอหมูปักน้ำ turn pro ไปตอนนี้กฤษณัทครับใครๆก็
ครับ
ขอตัวไปแข่งขันนะครับ ต่างประเทศ
เรียกว่าเป็นผู้เล่น
ยี่สิบสอง
ในฐานะคือท่านผู้ชมจะชอบว่าเป็นมวยมวยบุกนะฮะมวยบุกนะครับ
ชอบครับ ครับ
ก็เป็นต๋องต๋องสไตล์ครับต๋องสไตล์ <laughs> สไตล์การเล่นคล้ายๆพี่ต๋อง ซ้อมกันบ่อยนะครับ
ถ้าได้ถ้าได้ลูกกันของพี่ต๋องมาหน่อยเนี่ย
ครับ
จะแน่นขึ้นเยอะเลยในเกม
ผมกลัวพอพอกันดีแล้วจะไม่ค่อยตบนะ
ยี่สิบเก้า
จะไม่ค่อยตก <laughs> มันจะไม่ค่อยมาด้วยกันใช่ไหม
ครับ อ้าว
เออหลุดง่ายๆอีกแล้ว
โอ้โห
พยายามจะหลบดำหรือเปล่า
กฤษณัท ยี่สิบเก้า
เออจริงๆไม่เกี่ยวเลยฮะอยู่ที่เหลี่ยมเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลยนะ เออ
เออเอาเสียอ่ะคันนี้ครับ ของหายแล้วได้คืนครับลูกนี้
บางไปลูกนี้
เออไม้นี้ต้องต้องน็อกครับอ่ะคันนี้ ออกคิวมาก็บางแล้วครับ
เล่นได้ซะด้วย
ฮะขบนิดๆแต่ไม่มีปัญหาครับตรงนี้แทง สกรูไซส์ก็ได้ครับ ขบนิดๆไม่มีปัญหาครับตรงนี้ แต่เพียงแต่ว่า ต้องอย่าทางแรงนักนะครับตรงนี้กินชมพูก็ได้ครับไซส์นิดเดียวก็ลงแล้ว ต้องชม
กล้องเห็นชัดเลยครับ
นะตากล้องของสยามกีฬาเนี่ยเป็นมือโปรเลยนะครับเห็นชัดครับ
ถ่ายบ่อย
เล่นสนุกเป็นแน่นอน
ถ่ายถ่ายมาทุกปี
ไม่มีปัญหาครับดัดนิด
นั่นแหละครับทีนี้
หนึ่ง
ๆต้องน็อกแล้วครับ ไม้นี้นะฮะ ถือว่าเป็นลูกพื้นฐานสีอยู่ที่จุดหมดครับ กินหลุมกลางก็ได้ครับลูกนี้ แทงเคาะเดินหน้ามาครับกินหลุมกลางซ้ายมือก็ได้ครับ จะให้ง่ายตรงนี้ก็ต้องไปตั้งที่น้ำเงิน นะครับ เพราะน้ำเงินจะเป็นจุดกึ่งกลางนะฮะของโต๊ะนะครับหรือว่าจะไปตั้งสีเล็กเลยก็ได้ครับ
เจ็ด
จะมีก็ดำกับชมพูเท่านั้นแหละครับที่จะสลับตำแหน่งกัน
ครับ
กินน้ำเงินแล้วต้องเดินทางไกลนิดนึงเพื่อมาหาชมพู
แปด
ครับ พอดูตรงนี้แล้วคำนวณแต้มแล้ว ไม่ถึงชมพูก็ขาดแล้ว
ไม่ถึงชมพูก็ขาด
ครับ เกมค่อนข้างพลิกนะครับ
ตอนนี้ห่างกันสองแต้มนะครับ
สิบสาม
ต้องการถึงน้ำเงินก็ขาดนะครับ
สิบห้า
ก็ถือว่าสนุกแล้วครับเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
สิบแปด
ครับเกมนี้ไม่มีปัญหาครับก็ถือว่าเป็นการ
ยี่สิบสอง
หายกันฮะ <laughs> ในเฟรมแรกนั้นควรจะเป็นของอาคานินะครับ
คืนคืน ใช่
เฟรมนี้ควรจะเป็นของกฤษณัท
ของกฤษณัท
ถือว่าหายกันครับเริ่มกันใหม่
แล้วก็
ครับไม่มีปัญหาครับถือว่าพื้นฐานครับสีอยู่ที่จุดหมดต้องแทงให้หมดนะฮะ
ยี่สิบเจ็ด
ลูกแบบนี้เขาแทงได้ดีครับลูก
สามสิบสาม
ทางกลางโต๊ะนี่ แทงได้หมดทั้งซ้ายทั้งขวา หลุมซ้ายหลุมขวาแทงได้หมดนะครับได้ไปครับ
สี่สิบ